มาแล้วนี่หมูแดดเดียวโอ้ดูสิ ครับตำไทยมาแล้วนี่
แป๊บนึง
พริกเหมือนจะใช้เป็นพริกแห้งต้มขมเนื้อครับจะเป็นเครื่องในนะครับ แล้วก็เป็นต้มขมนี่ โหกลิ่นหอมมาก นี่ลาบเป็ดครับ จะผัดแบบแห้งๆเนื้อครับ นี่น้ำตกหมูครับนี่ โอเค ว้าว เล้งต้มแซ่บครับ โหมาจานดูมือ ครับสวัสดีครับหลังจากที่เราวิ่งในรอบเย็นเสร็จที่เขื่อนลำตะคองเราก็มาหาของกินที่ฝั่งตรงข้ามเทศบาลคลองไผ่ครับใกล้ๆตลาดสดคลองไผ่แล้วก็สถานีรถไฟคลองไผ่ชื่อร้านลาบฟ้าวครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดู ไปครับเข้าไปที่ร้าน ลาบฟ้าวครับ โอ้ นี่ครับ ติดมันๆเนี่ยแหละ เดือดนักนี่หมูแดด นี่หมูแดดนี่
ผมหวาน
ไปลอง หมูแดดอร่อยชอบมาก
แม่งต้องเบียร์แล้ว
รสจะหวานตรงเนื้อจะแห้งๆแล้วจะมันๆเยิ้มๆเนี่ยตรงที่เขาใส่มันมาซึ่ง หมูแดดเขาจะติดมันอยู่แล้วที่นี่ หวานเค็มอร่อยรสเข้ากันครับ ใช้ได้มาที่ต้องสั่งนะหมูแดดอร่อยจริง แนะนำเลยครับ โอ้ โห นี่ ตำไทยโอ้ โหย กลิ่นนี่เผ็ดเผ็ดแน่นอนไป
มาแบบเต็ม
โหรสดี
นัว
มะนาวไม่ยั้ง รสดีมากช้า ตบ
ดูนี่ก็จะสั่ง
โอ้ดูเด็ ว้าว บอกเลยว่าเป็ดโคตรอร่อยที่เนี่ยมาต้องสั่ง ห้ามพลาด รสกำลังนัวสำหรับผมไม่เผ็ดเกินไปแต่สำหรับคนอื่นอาจจะเผ็ดไปนิดนึง รสชาติดี ไม่มีกลิ่นคาวเป็ดเลย อร่อยจริง ปรุงได้แบบเข้ากันหมดเลย โคตรเด็ด ชอบมาก อร่อยจริงครับ ไม่มันเลยนะ ปกติร้านอื่นทำอ่ะมันก็จะออกมันๆหน่อยของตัวเป็ดแต่ที่เนี่ย เป็ดไม่ได้มันเยิ้มแล้วก็ทำได้ลงตัวรสชาติลงตัวอร่อยครับแนะนำเลย มาแล้วต้องสั่งลาบเป็ดไม่ใช่อันนี้น้ำตกหมู อู้ น้ำตกหมูโอ้โหรสเด็ดจริงๆที่นี่ น้ำตกหมูผมก็ชอบ อร่อยอร่อยจริง อร่อย
นี่ชัวร์ๆเลย
อร่อย อร่อยจริง ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆปรุงรสชาติได้กลมกล่อม อร่อย
โอเค เอออันนั้นกว้างขวาง
นี่ต้มขม โอ้นี่ไส้
ครับ
ต้มขมครับไป
สปาเกตตี้ก็อยู่นี่เหรอ ไม่อยากกินหรอก
ไส้ดีไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ
เพื่อความอยากก็เลย
แต่ขมรสขมว่าทั่วปากเลย โอ้ ทั่วปากสำหรับคนที่ชอบกินขมนะแนะนำครับอร่อยอร่อยอร่อย
กำลัง รู้ว่าทำไมกินนาน
นี่ ไป
กูอยากรู้ว่าแม่งเป็น signature
เล้งต้มแซ่บ โอ้โห โอ้โห โอ้ เดือดจริง
ซีดปากเลยครับเลย
ผมก็ยังแนะนำนะ ไม่
ไม่สีอะมันกินอะไรเผ็ด
หมูแดดเดียวที่นี่อร่อยเด็ด ต้องกินต้องสั่ง
แบบ
ตำไทยต้องโดนครับ
อ๋ออ๋ออ๋อมันเออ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 
เอาส้มตำอีก
ส้มตำอร่อยอร่อย
ก็เผ็ด
ลาบเป็ด
กว่า
ต้องโดนอร่อยโคตร
นี่ก็เผ็ดเหมือนกันนะส้มตำลาบ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงร้านลาบฟ้าว
ความ
ฝั่งตรงข้าม เทศบาลคลองไผ่ ติดกับ ใกล้ๆสถานีรถไฟคลองไผ่แล้วก็ตลาดสดคลองไผ่ด้วย
เอาตำไทยอีกจานหนึ่ง
แนะนำ
อ่า
อร่อยจริง ว้าว อันนี้อะไรล่ะน้ำตกหมู ตามด้วยพริกหน่อย โคตรดี เป็นไงบ้างพี่ทัศน์
เดือด
เดือดไหม
เดือด
เดี๋ยว
ถูกใจไหม
ทำไมลาบเป็ดไม่เคยกินเลยเหรอ
หยุดไม่ได้
ว้าว พี่บาสโอเคไหม รสชาติถูกใจโอ้โหแต่ที่นี่เด็ดเด็ดจริงเด็ดเลย ส้มตำอร่อย หมูแดดเดียวอร่อยลาบเป็ดอร่อยนี่จานที่สองลาบเป็ด หมูแดดเดียวเนี่ยจานที่สองส้มตำจานที่สอง มีลาบขมนัดบอกว่าอร่อยผมจริงก็กินแล้วก็อร่อยนะแล้วก็อันนี้ต้มแซ่บเล้งโอ้โหให้มาเต็มชามเลย เด็ดจริงครับเดือดจริงอร่อยจริงแนะนำมาเลย ตามมากินกันครับ อะไรเหรอ ยื่นคอมองเหรอว่ากินอะไรได้กินไม่ได้หรอกมันมีของมันเผ็ดแต่ลูก นี่เจ้าแมวส้มครับ <laughs> นี่ <laughs> มานั่งเฝ้ากันเลย
ขอผักจานหนึ่งจ้า
ลาบเป็ พริก
จานที่เท่าไหร่ขอผักจานหนึ่งเอาหมูแดดเพิ่มอีกจาน เดือด
เดือดเดือดมากอร่อยมากชอบมากเด็ดมาก ก็อย่าลืมครับอย่าลืมติดตามผมกับพวกเพื่อนๆว่าจะไปเที่ยวไปกินอะไรที่ไหนนี่แล้วล่าสุดผมทำเสื้อไว้ด้วยเป็นเสื้อแบรนด์ของตัวผมเองยังไงก็เข้าไปดูทางโซเชียลต่างๆที่ผม ลงเอาไว้ได้นะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการพาไปกินร้านอร่อยๆพาไปเที่ยว ที่แบบ เจ๋งๆอย่าลืมติดตามครับ คราวหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกินอะไรที่ไหน ตามไปดูกันนะครับโอเคบาย